เส้นทางประมาณ 35 กิโลคือระยะทางที่ผมไม่ได้รู้ก่อนหน้าที่จะตัดสินใจปั่นจักรยานออกมา มีแต่ความตั้งใจแบบลดลดเพิ่มเพิ่มซึ่งจุดหมายปลายทางครั้งนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำแม่มอก เล่นเอาเหนื่อยจนอยากจะหันหลังกลับอยู่ 2-3 รอบ
กูจะไม่ไหวแล้ว
พอดีสวนหลังบ้านผมน้ำท่วมอ่วมเลย ชาวบ้านที่ทุ่งเสลี่ยมก็โดนกันไปหลายหลังคาเรือน รวงข้าวที่กำลังจะเก็บเกี่ยวกันก็ยับ
8 กิโลข้างหน้า จะชันไปไหนวะเนี่ย เชี่ย
คือผมตั้งใจไปดูระดับน้ำนะครับ ออกกำลังกายไปด้วยในตัวเลย 1 พฤศจิที่ผ่านมานี่ฝนตกโคตรหนักทั้งวันทั้งคืนเลยนะ 31 ตุลาผมยังเห็นสายน้ำแห้งขอดแทบจะถึงโคน พอข้ามคืนข้ามเดือนเท่านั้นน้ำท่วมเกือบทั่วตำบล และปริมาณฝนก็มีผลต่อน้ำล้นฝายเป็นอย่างยิ่ง
อีกไม่กี่กิโล เราก็จะถึงปากทางเข้า
ปั่นทางไกลเหนื่อยๆผมก็จะแวะดูวิวข้างทางบ้าง จุดนี้เห็นเป็นทิวเขาเรียงตัวกันยาวเหยียดเลย และเราก็มาถึงร้านค้าชุมชนตำบลเวียงหมอก
โอ้ ตอนนี้แบตผมเหลือ 1% แล้ว กูถึงปากทางเข้าอยู่เลย แล้วกูจะได้ถ่ายข้างในไหม ไม่ไหวแล้ว 5:30 พระอาทิตย์ตกก่อน6 โมงด้วย
ตอนผมปั่นไปถึงนะครับ แบตมันเหลือ 1% เท่านั้น ซึ่งโทรศัพท์ผมเนี่ยแบตมันบั๊กนะ คิดในใจตอนแรกว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายด้านในแล้วอาจจะปั่นมาดูเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมาฝาก ตัดภาพไปที่เรื่องของเวลาตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้ว มีเวลาให้ผมได้อยู่ที่นี่เพียงไม่กี่สิบนาที แต่สถานที่ก็มอบสิ่งดีๆให้ผมได้สัมผัสในความรู้สึกบรรยากาศยามเย็นวันนี้เต็มไปด้วยก้อนเมฆที่มากอยู่พอสมควร โอบล้อมไปด้วยทิวเขาแบบ 360 องศาเลยทีเดียว ทางลาดยาวๆให้ผมได้ปั่นจักรยานแล้วก็แวะพักชมวิวพระจันทร์ไปด้วยในตัว สำหรับท่าทีที่ฝนจะตกในวันนี้ก็เลยทำให้ผู้คนนั้นไม่ได้หนาตามาก จะมีก็เพียงหมู่วัยรุ่น 2-3 กลุ่มที่มานั่งปิกนิกกัน บางคนก็เข้ามาตกเป็ด บางคนก็เข้ามายิงปลา ส่วนผมตอนนี้ก็เริ่มจะเกร็งๆขาแล้วเพราะว่าปั่นมาไกลเหลือเกิน ช่วงเวลาเข้าใกล้แสงสุดท้ายแบบนี้ก็จะเห็นหมู่นกสีขาวกำลังบินกลับรังกัน ที่อยู่อาศัยของน้องๆนี่ก็จะอยู่กลางอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ เป็นกลุ่มของต้นไม้เขียวๆนะ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ถือเป็นองค์ประกอบที่เพิ่มความงามแก่ทัศนียภาพเป็นอย่างยิ่ง ว่าด้วยเรื่องของระดับน้ำตอนนี้ก็ยังถือว่ามากอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เกินศักยภาพของอ่างที่นี่ ในขณะที่เราปั่นไปเรื่อยๆตามทางนะครับ เราก็จะเห็นวิวรอบข้างที่เปลี่ยนไปด้วย มุมของทิวเขา มุมของพระจันทร์ มุมของสิ่งก่อสร้างต่างๆ หรือแม้กระทั่งทางน้ำไหล สุดขอบของเส้นทางนะครับ เราก็จะเจอกับสปิลเวย์หรือว่าเป็นทางน้ำล้นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เอาเข้าจริงมันก็อยู่ในปริมาณที่มากอยู่พอสมควร แต่ก็ลดความหนักลงมาบ้างแล้วจาก 1-2 วันก่อน ก็ถ้าฟ้าไม่รั่วลงมาอีกในปริมาณที่มากขึ้นกว่านี้ สถานการณ์น้ำท่วมในทุ่งเสลี่ยมก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับ แถมสวนหลังบ้านผมก็จะได้น้ำแห้งลงไปด้วยนะ ใช้เวลาอยู่ที่นี่เผลอแวบเดียวมันก็จะเริ่มค่ำแล้วล่ะครับ ช่วงนี้คือช่วงที่นับเวลาถอยหลัง Twilight ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแวมไพร์แต่มันเกี่ยวกับความมืดมิดที่กำลังจะมาเยือน เพื่อเคลื่อนแสงของวันให้ลับไป
ขากลับเวลาประมาณสัก6 โมงกับอีก10 นาที ตอนนี้มืดตื้อๆเลย มันจะมีฝูงหมาอยู่ด้านหน้านั่นนะครับ ผมต้องเอาขาตั้งกล้องมาเป็นอาวุธนะ ไม่งั้น ก็อาจจะโดนมันแง้มได้ ไป ควบม้า ตอนนี้ <laughs> โคตรมืด แล้วรถผมแม่งไม่มีไฟเลยไฟบงไฟเบรกก็ไม่มี ฝูงที่หนึ่ง ไอ้นี่ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ค่อยเป็นไร แต่ตัวใหญ่แม่งอยู่ข้างหน้านั่น ฟ้ามืดด้วยสิวันนี้ เมื่อกี้มีนกอะไรสักอย่างมาบินโฉบข้างหน้าเรา แล้วก็โฉบไปโฉบมา ตอนนี้ผมไม่มีแม้แต่แฟลชนะ ก็ดูเอาว่ามันมืดแค่ไหน มืดจัดประหลัดบอก นี่แค่ทางออกนะ ทางขึ้นเนินภูเขาตรงนั้นนี่มืดยิ่งกว่านะ ไม่มีแม้ไฟตอนแรกแบตผมคิดว่าจะหมดละ แต่มันค้างที่ 1% ตอนนี้ แล้วหมามันหายไปไหนหมดวะ เมื่อกี้หมายังเยอะอยู่เลยนะ สงสัยจะเข้าบ้านหมด สรุปว่าตอนนี้เหมือนหมามันหายไปหมดแล้วฮะ มีแต่ความมืดมิดนี่แหละ รอบกาย ไม่เห็นเหี้ยเลยแม้แต่กูเนี่ย
ก็ถ้าฟ้าเปิดมีดาวพระจันทร์ส่องบ้างมันก็ยังพอส่องทางให้ผมได้ แต่นี่คือต้องรอช่วงที่เป็นหมู่บ้านเลยครับ ถึงจะมีแสงสว่าง แต่มันก็ยังพอเห็นนะครับ อาศัยรถผ่านไปผ่านมาไกด์ทางให้ด้วย
เนินมีไว้เหนื่อยจริงๆ พิสูจน์แล้ว เนินมีไว้เหนื่อย เตรียมตัว เข้าอุโมงค์ความมืดอีกแล้วฮะ มืดมืดตื้อๆไม่น่าเชื่อว่าแบต 1% จะพาเรามาจนถึงขากลับได้ มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยท่านผู้ชม
ก็นั่นแหละฮะทั้งหมดของทริปนี้ ระยะทางรวมผมปั่นไปเกือบๆ70 กิโลไปกลับ เป็นทริปที่เกิดจากความตั้งใจผสมกับความไม่ตั้งใจด้วย จะว่าฝืนก็ฝืน แต่มันก็บรรลุผลเป้าหมายนะครับ เล่นเอาก้นกกและขานี่อ่วมไม่แพ้น้ำท่วมเลยทีเดียวลาไปพร้อมฝนที่เปียกปอนก่อนถึงบ้าน โอ้หนักจัด